เจริญธรรมสำนึกเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ ชื่อพุทธพันธ์นะคะศรีธรรมูปถัมภ์ชื่อเล่นชื่อว่าขวัญจากนครปฐมค่ะทำ เกษตรอยู่นะคะเป็นชาวนานะคะ วันนี้จะมาส่งการบ้านค่ะก็คือเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนนะคะได้เดินทางไปอบรมนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ประกอบอาหารทานเองสำหรับอาหารรสจืดนะคะก็ไปทานอาหารที่ทางแม่ครัวนะคะสถานที่อบรมเขาทำให้ แล้วก็มันก็ค่อนข้างมีรสจัดนะคะเราก็ไม่กล้าไปบอกว่าเราทานรสจืดนะคะก็ทานมาได้สัก2 วันค่ะอาการเริ่มเกิดก็คือเกิดลมพิษขึ้นนะคะเราก็รู้สึกว่า ใบไม้ผักหญ้าที่สถานที่อบรมเขาก็มีนะคะแต่เนื่องจากว่าคือมันมีฝุ่นค่อนข้างเยอะล้างเท่าไหร่ก็ไม่ออกเราก็ไม่กล้าที่จะนำมาคั้นเป็น น้ำสมุนไพรดื่มนะคะก็เลยดื่มน้ำเยอะๆก็ยังไม่หายค่ะมานึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะเรามีสมุนไพรในตัวอยู่นะคะ ซึ่งยังไม่กล้าแล้วก็ยังไม่เคยที่จะใช้สมุนไพรในตัวบำบัดแล้วก็รักษาโรคในร่างกายตัวเองนะคะก็เลยนึกขึ้นได้เช้าวันนั้นก็เลยตัดสินใจ ดื่มนะคะน้ำสมุนไพรในตัวนะคะ แล้วก็ เราก็รู้สึก แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นรส เป็นแบบกลิ่นชาๆปะแล่มปะแล่มนะคะแล้วก็ค่อนข้างรสจัดนิดนึงเพราะว่าเราทานอาหาร ข้างนอกบ้านนะคะทีนี้สักประมาณ ไม่ถึง3 ชั่วโมงอะค่ะอาการที่กำเริบนะคะที่คันเป็นลมพิษนะคะแล้วก็ไม่ได้กินยาแก้แพ้นะคะมันก็ทุเลาลงค่ะแล้วก็นอนไปวันหนึ่งนะคะเช้าวันนั้นก็ดื่มอีกครั้งหนึ่งนะคะวันรุ่งขึ้นนะคะอาการลมพิษก็หายไปนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอุ่นใจค่ะว่าเราสามารถที่จะใช้ยาอีก1 เม็ดได้แล้วนะคะก็คือ ทานสมุนไพรในตัวของเราได้แล้วเมื่อเราเกิด ภาวะร่างกายขาดความสมดุลนะคะแล้วก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงอะค่ะคือพออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็ได้เตรียมนะคะอาหารเราไปเลยก็คือกะจะไม่ทานอาหารที่สถานที่อบรมพอดีเขามีกิจกรรมในเรื่องของการจัดวันดินโลกนะคะที่กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้องอะค่ะก็เลยเอาแรงตัวเองเนี่ยค่ะคือไปช่วยนะคะปรับพื้นที่ก่อนที่จะมีประชาชนไปดูงานนะคะ ก็อิ่มอกอิ่มใจค่ะได้บำเพ็ญนะคะในการทำกสิกรรมช่วยเขาปรับปรุงพื้นที่นะคะแล้วก็ทำความสะอาดสถานที่เรียนนะคะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับงานวันดินโลกนะคะก็มีความอิ่มอกอิ่มใจปิติยินดีที่เราได้เอาแรงร่างกายเราเนี่ยนะคะไปช่วยเขาค่ะ แล้วก็ได้เตรียมอาหารไปนะคะทันใดนั้นเองค่ะก็คือพี่ที่เขาเป็นแม่ครัวค่ะคนเดิมที่เขาเคยทำอาหารรสจัดเป็นเจให้กับเราทานนะคะเขาก็ทำรสจืดให้เราโดยเราไม่ได้บอกนะคะก็ยังสงสัยนะคะว่าเอ๊ะ ใครไปบอกเขาให้ทำอาหารอย่างนี้ให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราเตรียมไปอะไรเงี้ยเราก็เลยกล้าทานนะคะในอาหารที่เขาทำให้นะคะแล้วก็มาสัปดาห์นี้ค่ะไปทานอาหารนอกบ้านลมพิษก็ไม่เกิดนะคะ ความสมดุลในร่างกาย มันก็ดีนะคะก็เลยรู้สึกว่าเราไปอยู่โลกภายนอกเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการที่เราจะถือศีล ปฏิบัติธรรมอะค่ะขอส่งการบ้านเท่านี้ค่ะขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับขวัญนะคะ พุทธพันธ์นะคะตอนนี้
ค่ะ
ก็ล้างความชิงชังรังเกียจในน้ำปัสสาวะได้แล้วนะคะสมุนไพรในตัวมีเพื่อนแชทมาแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นผู้หนึ่งที่มาบอกว่ามีอาชีพเป็นชาวนานะคะด้วยความแกล้วกล้าอาถรรพ์เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นอาชีพที่ หลายๆท่าน ในสังคมปัจจุบันคิดว่า จะเลี่ยงไปทำอาชีพอื่น แต่ตรงนี้เนี่ยเรามา ยืนยันว่ามันจะเป็นอาชีพที่นำความผาสุกมาให้แล้วก็ ที่เราได้มาเข้ากลุ่มเรียนรู้กันเนี่ยนะคะกสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุกเนี่ยทำให้พวกเราได้เห็นว่านอกจากข้าวที่เราต้องเป็นชาวนาผลิตข้าวปลูกข้าวกันเองแล้วเนี่ยเราก็ทำอาหารอื่นๆใช่ไหมคะผลิตอาหารอื่นๆนะคะค่ะยินดีที่น้องขวัญได้มาส่งการบ้านในวันนี้นะคะได้ให้พวกเราได้เห็นภาพนี้ภาพของการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบ่งปันแล้วก็ร่วมมือกันด้วยนะคะการ
ค่ะ
รวมกลุ่มการทำกิจกรรมการงานที่เป็นประโยชน์แล้วก็จะเป็นพลังเหนี่ยวนำคนในโลกด้วยกันด้วยค่ะ
มีโอกาสจะขออนุญาตไปภูผาฟ้าน้ำไปช่วยปลูกกสิกรรมไร้สารพิษด้วยค่ะเพราะว่าอาจารย์หมอให้ประโยชน์นะคะแล้วก็ให้เทคนิค
ค่ะอนุโมทนา
ในการปฏิบัติอย่างกสิกรรมไร้สารพิษอีกแนวทางหนึ่งซึ่งขวัญก็ไปเรียนแล้วก็นำมาปฏิบัตินะคะก็มีเคล็ดลับเทคนิคต่างๆขวัญก็อยากไปดูของจริงเห็นแต่ภาพบางทีก็เหมือนกับเราไปอยู่ในนั้นนะคะแต่เราก็รู้สึกคันไม้คันมือ ถ้าขวัญเคลียร์งานที่สวนได้เนี่ยขวัญก็จะขอไปร่วมแรง ปฏิบัติธรรมที่นู่นสักครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนกันค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสามารถจัดสรรเมื่อไหร่นะคะ ลงตัวก็ไปมาร่วมกันค่ะค่ะต่อไปเป็นพี่เท่นะคะพี่เท่ใจถึงศีลค่ะ จากดัลลัสนะคะพี่เท่จะมาร่วมส่งการบ้านด้วยค่ะเชิญค่ะ
กราบคารวะ ท่านอาจารย์หมอเขียวดร.
พี่เท่อีกช่องหนึ่งนะคะพี่เท่มีหลายช่องเดี๋ยวดูสื่อเราจะเจอหรือเปล่าพี่เท่ยกมือไหมคะ
คุณเพชรครับ คือ นิดหน่อยที่